มาสวัสดีครับอ้าววันนี้ร้านโสธรศิลป์ เปิดร้านแต่เช้าครับผม อ่าบรรยากาศ ร้านครับผมร้านโสธรศิลป์ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านสุขุมวิทปาร์คมอเตอร์เวย์ ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ใช้ Google Map แล้วพิมพ์คำว่าร้านโสธรศิลป์ให้พามาได้เลยครับผม ร้านอยู่ ในหมู่บ้านเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับผม แถวท่าสะอ้านฉะเชิงเทราครับผม อ่าถ้ามาจากกรุงเทพก็สะดวกครับผม อ่าร้านเรารับเช่าให้เช่าจำนำหลวงพ่อโสธร ทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นที่นิยม อ่าแล้วก็ มีพระบูชาสามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้ว ครับผมอ่า สืบเนื่องจากวันนี้ครับผมวันนี้มีโอกาสดีครับผม มีพี่สาวท่านหนึ่งครับอยู่เอ่อสุรินทร์ครับผมสุรินทร์ ต้องการอยากปล่อย หลวงพ่อโสธรเนื้อทองคำครับผมก็เลยทักไลน์มาหาทางไลน์ครับผม อ่าถ่ายรูปพระแล้วก็ทักไลน์มาหาทางไลน์ครับผม ทางร้านเห็นรูปก็ตกลงราคากันเรียบร้อยครับผมตกลงราคาเนี่ยรูปนี้ครับผมอ่าพี่สาวท่านนี้อยู่สุรินทร์ครับผมทักมาแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาครับผม เห็นแวบเดียวก็รู้ครับว่าแท้เพราะว่า อ่า ตรงพิมพ์ครับผมตรงพิมพ์ วันนี้ผ่านไปสองวันครับผมผ่านไปสองวัน ของมาถึงแล้วครับผมอ่ามาแกะดูพร้อมกันครับผม ส่งตรงมาจากสุรินทร์ที่สำคัญคือพี่ท่านนี้บอกว่าส่งให้ก่อนได้เลยครับผม ไว้ใจทางร้านมากแล้วก็ ของถึงก็โอนตังครับผมอ่าแกะดูครับผม อันนี้จะเป็น นวลคำพิมพ์เล็กครับผม หรืออ่าทางร้านจะเรียกว่าพิมพ์จิ๋วครับผม เพราะว่า องค์ค่อนข้างเล็กครับผมแล้วก็มีน้ำหนักแค่สามกรัมครับผมสามกรัมหน่อยๆ เออองค์นี้เลี่ยมกรอบทองมาด้วยครับผม เขาจะเรียกว่ารุ่นเชษฐานะครับผม รุ่นเชษฐาหรือรุ่นสร้างพระอุโบสถครับผมปีสองห้าสามเก้าย้อนยุคปีสี่หนึ่งครับผม เออ แต่อ่า ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่ารุ่นเชษฐาเพราะว่า พลเอกเชษฐาฐานะจโรครับผม ในสมัยนั้นเป็น ผู้บัญชาการทหารบกครับผม เป็นประธานในการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาครับผม เพื่อนำเงิน อ่านำเงินมา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ครับผม สมัยนั้นก็ ต้องระดมทุนมากมากครับผมหลายพันล้าน เพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ให้กับวัดโสธรครับผมเออ หลายฝ่ายก็ร่วมมือร่วมใจกัน ร่วมแรงกันช่วยช่วยกันครับผม อ่า รุ่นนี้ก็จึงเป็นรุ่นที่ ออกโดย สร้างโดยสมาคมชาวฉะเชิงเทรานะครับผมแล้วก็มีพลเอกเชษฐาฐานะจโร เป็นประธานครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ภปรครับผม อ่า อัญเชิญตาสัญลักษณ์ภปรมา อยู่ใน เนื้อทองคำเนี่ยครับผม หนักสามกรัมครับผมสามกรัมหน่อยๆครับผมแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์อ่าครบรอบห้าสิบปีครับผม ของราชห้าสิบปีของในหลวงรเก้าครับผมเออ นี่ครับผมอ่าเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรุ่นนี้ จะประกอบไปด้วยพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กอย่างนี้ครับผม อ่าถ้าพิมพ์ใหญ่ก็จะน้ำหนักประมาณหนึ่งบาทครับผม องค์นี้จริงๆแล้วต้องมีกล่องนะครับผมมีกล่องแล้วก็มีการ์ด การ์ดเป็นกระดาษเขียวๆครับผมแล้วก็มีกล่อง แต่องค์นี้อ่า ไม่มีกล่องไม่มีการ์ดครับผม อ่า ไปดูภาพนิ่งกันครับผม เออ ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ชั่งรวมได้ประมาณหกกรัมครับผม รวมกรอบก็น่าจะมี ห้ากรัมได้ครับผม รวมกรอบกับรวมพระ อ่า ตัดพลาสติกออกไปครับผมพลาสติกประมาณกรัมกรัมกว่าครับผมกรัม ประมาณนี้ครับผมเออ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อ่ารุ่นนี้สร้างสองแสนองค์แล้วครับผมสองแสนองค์ นี่ครับผมชั่งรวมได้หกกรัม หกจุดหนึ่งเจ็ด กรัมครับผม จำนวนการสร้างสองแสนองค์ครับผมรุ่นนี้ อ่า เป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม เป็นอีกรุ่นที่ น่าสะสมครับผมเพราะราคาไม่แพงครับผมราคาก็ ไล่เลี่ยกับราคาทองคำนี่แหละครับผม เออ ไล่เลี่ยกับราคาทองคำ ก็ ไม่แพงครับผมอ่า รวมถึงด้านหลังก็ยังมีตาสัญลักษณ์ กาญจนาภิเษกครบรอบห้าสิบปีครับผมครองราชย์ห้าสิบปี แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นพปลครับผมพปลก็ อัญเชิญสัญลักษณ์พปล มาจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับผม อ่า สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหลวงพ่อโสธร แปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม อยากปล่อยอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผมอ่าอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์ เพียงเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผม เพิ่มเพื่อนในในไลน์แล้วก็ใส่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผม เพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วก็ใส่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผม อ่ามันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์ครับเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับเดี๋ยวเราตีราคาให้ ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนัดแนะซื้อขายกันครับผม อ่าให้ราคา จนกว่าคุณจะพอใจครับผม อ่า ให้ราคาตามจริงให้ราคาตามอ่าสภาวะปัจจุบันครับผม เศรษฐกิจปัจจุบัน การซื้อขายราคากลางให้ราคาตามนั้นครับผม มีมุมอ่าทางร้านรับเช่าหมดครับผม ถ้ามีมุมทางร้านรับเช่าหมดอ่า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ